พักทานข้าว
ผู้ที่ตามหายนะ
คือแบบไม่รู้จะกินอะไรลอกคนข้างๆนะ ผู้ชายถ่ายซะหือทักดีนะ <laughs> จ้ะ
ดี ไอ วาย
กระเด็นเข้าตา
ตัดภาพบันทึกชายต้นโอ้โหอร่อยจนกระเด็นเข้าตาโบลองแล้ว นี่ยังไม่ได้กินเลยมัวแต่ถ่ายอยู่นี่ใส่แคบหมูด้วย
เดี๋ยวจิ้มก็หายไปกำตินกำตินกำติน
สูตรนี้ เออจะมีคนจ้องจะลักจิ้น แซ่บบอละแซ่บบอแซ่บ นี่ก็อยากอยู่อันนั้นก็อยากก็เลยกินอันนี้ก่อน อืมจบค่ะชีวิตนี่ค่ะโทรศัพท์ได้
แล้วยังไปอันนี้ได้อ๋อ
ยัง
ไปบวชได้อ๋อถ้าบวชมันใจฮื้อใจแล้วโทรศัพท์
วัดได้ ได้ก็บวชเนาะเขาตั้งใจแต่ก็ลักเล่นอยู่เปิ่นบ่ได้ห้าม
เออแต่
เขาก็เหมาะเขาก็เก่งเอา แม่ ขนมจีน
แต่วัดล่ำปงวัดหยังห้ามคนให้เก็บเลยนะเออให้เอาเข้ามาเลย
เจ้าเป็นบางวัดจะเข่งบางวัดจะบ่เข่ง
เปิดไปสิ วัดเวียงกะหลงนี่แหม
เอ๊ะ อยากกินเหรอ <laughs> อันนี้ อะไรอย่างก็อะไรอย่างก็ขนมจีน แกงเขียวหวานโอ้โหลิ้นน้ำลายออกๆได้กินต้มเดียว กินพักก่อน ตัดภาพมาให้คนข้างๆ
ก็เหมือนเรามามาเลยนะ
นี่จะถ่ายไปเจ้า เออ อืม วันแบกนะเนี่ย ต้องไปตัดไปต่อเหลือตัดแล้วเหลือ
ถ้าผ่าน
<laughs> ทุกกระเด้งบนอ่ะ
บะกี้นี่
เออ อ่านกันไปเฮ้ย
จังเตอร์ ไม่ต้องปรุง
เอาแบบเนี้ยแต่คนอื่นเขาเดินไก่อะเนาะ
เปียหล่นเนี่ยเนาะ
อืม มาเปียล้นตะกะปั๊มก้นน้ำก็จำยังก็
<laughs> สลองสลองขาตั้งไม่อ่ะ นะครับเดี๋ยว ใจเงี้ยนะครับ
เอาเนี่ย <laughs> เอากระทาข้างในเขาอ่ะ
เอากุ้งเหรอ
เอากุ้งเนาะเอากระหลงเนาะ
ตัวงั้น ตัวเฮ้ยเหรอ หวานหวาน
กากใยมันเยอะเกิน
พริกหวาน
กากมันเยอะเกินเบี่ยง
อืม
อร่อยอร่อย
ที่กาว่าห้ามกินข้าวจะกินข้าวเหนียวม่วง
ตอนนี้
เดินไปดู
หลอกเลย
ไม่เคยรับหัวมัน
วันๆก็กินอย่างนี้เป็นอย่างที่เครียดมากเลยนะ เออ คิดบ่ออก เรื่องออกได้
ขนาดเขาเป็นคนจนนะเขายังคิดบ่ออกแล้วพี่คิดว่าคนรวยๆอ้าวมีให้ตังค์อ่ะ
เมื่อเขากินข้าวเสร็จกันหมดแล้ว จะพาไปแอวจันดี เป็นจันดาดฟ้า สักครู่ ชั้นดี ว้าว มีตู้ขายเครื่องดื่มด้วย บรรยากาศก็จะประมาณนี้ มืดมืดครึมครึมเพราะฝนเพิ่งตกนะจ๊ะ ปูนก็ จะเป็นบิ๊กซีอะปูนนะ ตามข้างนี้ ก็จะมีบ้านคน ตะวันแดง ชมวิวชมวิว ตอนแรงๆก็จะมีคนมาถ่ายรูปมาออกกำลังมาเดินเล่นกินลมชมวิวอยู่บนนี้ แต่ตอนนี้มืดมากเลย อุตะวัดอะไรตรงนั้น ไปดู จากตรงนี้ก็จะเป็น ออโต้วันเอง เออซูมมาได้ ปูนน่ะตอนนี้ตัดตัดปลายนิ้วเนี่ยเออจะเป็นวัดยังไม่มีพระองค์ขาวๆน่าจะเป็นวัด พระธาตุ อะยังก็อยู่หลังเส้นทางเนี่ยนะเดี๋ยวก็จืดเลย นึกไม่ออก วัดอะยังหูหลังเส้นนี่ วัดนั่นนะ <laughs> พระพุสุนบุญเนี่ย ฝนตกปรอยๆ เสียงเพลงขึ้นมาถึงนี่เลย ตอนเย็นๆนะจ๊ะพระอาทิตย์ตกอากาศดีมาก มาถ่ายรูปกันได้ กลับดีกว่ามา ทางเข้า ต้องมา มาอีกแล้ว <laughs> ต้องมาปิดท้ายตรงนี้แหละเฮ้ย เมื่อกี้ไปดัดฟ้ามาค่ะคะ มืดมาก ไปไหม ทุ่มหนึ่งเดี๋ยวพาไป มืดมืดพระอาทิตย์ตก พระอาทิตย์ตก ตอนนี้ฝนตก ตอนนี้ฝนตกต้องเป็นวันอื่น ได้ไปถ่ายสวยๆกันนะจ๊ะเออไปแล้วแหละแค่นี้วันนี้บ๊ายบาย ปิดปิดท้ายของท้าย อะไรเอ่ย อะไรอย่างก็อะไรอย่างก็ ลูกหม่อนลูกหม่อนนางเอาลูกหม่อนให้ ได้ได้ได้ ลูกอุ้ยน้องบอกลูกอุ้ย อุ้ยกับหม่อนอันเดียวกันจบข่าว